โอ้ นี่มาชัวร์พี่ติมครับ นี่มาแกล้งพี่ติมต่อครับเพื่อนๆเอากัดเขาลูกกัดเขาเอาเอาให้มันหมดเลยนะเออเอาเลยเลย รุ่นลายครามแล้วตัวเนี้ย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพบช่องแมวยิ้ม channel อีกแล้วครับผม นี่จอมลาต้าครับ นี่น้องน้อยน้องน้อยสุดสวยครับผม แล้วก็คุณชายติมครับ ยังซ่าเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ <laughs> จอมซ่าครับจอมซ่าคู่ซีครับผม นี่ วันนี้กลับมาบ้านฝนตกครับขับรถมาเรื่อยๆกว่าจะมาถึง น้องหิวมากเลยเมื่อกี้แล้วก็แบตโทรศัพท์ก็หมดอีกก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนลาต้าเรียกแม่แม่แม่อยู่ครับติมไหมครับติมบินได้ยังลูกหืม ติมโชว์หน่อยติมโชว์หน่อยเดี๋ยว นี่ครับหายดีสมบูรณ์แบบครับติมพ่อ นี่ นี่ ดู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 นี่ ฮะ โอ้ you want sleep yet อ่าโอเค นี่ไข่ติม อ่ะอ่ะยายตุ๊กคอมพอมพังนะมานี่เลย มานี่เลย ติมมานี่เลย ติมมานี่เลยครับฮะใครจะมาใครจะมา ใครจะมาก่อนใครจะมาก่อนติมมาก่อนครับเพื่อนๆอะไรครับ ติมน้อยติมน้อยเดี๋ยวตาตาตา ตาไม่ไหว ตาบอกพ่อหนูเล่นดีกว่าติมช้า นี่ ดูแลตาติ๊กตักติ๊กตัก นะครับตาติมครับ ครับครับ เขาลีลาครับติมลีลา นู่พี่ดำครับเพื่อนๆนี่นี่นี่ เนื้อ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 มาแล้วของชอบของเขา มาแล้วของน้อยใช่ไหมของน้อย <laughs> น้อยโชว์เองพ่อลีลานักแต่ละคนฮะลีลานักนะน้อยขอโชว์ครับนี่น้อยขอโชว์ครับผมดู <laughs> คุณชายติมครับ <laughs> ที่เดิมเลยนะติม ชอบจริงนะเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยฮะมันเท่ยังไงเนี่ยนอนอย่างเงี้ยมันเท่ยังไงนี่บอกพ่อสิ มันมันมันเท่ยังไงครับผมฮะ มันสนุกยังไงเนี่ยฮะ ติมฮะฮะติม <laughs> นี่ครับเพื่อนๆนี่ ดูความซ่าครับทำมันเสร็จหนักกว่าเก่าอีกครับผมซ่าไม่เลิกครับ ซ่าไม่เลิกเลย นี่ <laughs> เก่งตาต่อ ไงครับฮะ โอ้ นี่มาชัวร์พี่ติมครับ นี่มาเก่งพี่ติมต่อครับเพื่อนๆเอากัดเขาลูกกัดเขาเอาเอาให้มันหมดเลยนะเออเอาเลยเลย รุ่นลายครามแล้วตัวเนี้ย อืมต้องอนุรักษ์ไว้นะติมนะ นี่ดูดูไม่มีที่จะเล่นกันแล้วตอบตอบติมตอบ ฮะติมไม่มีที่จะเล่นแล้วลูกฮะติมไม่มีที่จะเล่นแล้วลูกฮะ ฮะ ไม่มีที่จะเล่นแล้ว ฮะ นี่ นี่ครับเพื่อนๆดูติมครับ หล่อสุดๆ <laughs> ทำหมันก็ยังดื้อเหมือนเดิมมาพี่ดามา พี่ดำมุมเดิมครับเพื่อนๆนี่ อ่ะ ดูคุณชายติม นี่น้องน้อยชูน้องน้อยหน่อย นี่ นี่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  นี่ สเต็ปสเต็ปน้อยสเต็ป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 เนาะเออน้อยมันช่วยพ่อตลอดเลยของชอบนี่น้อยบอกของชอบครับพ่อ ของชอบครับ ของชอบครับ ของชอบครับผมนี่นี่ นี่ดูครับดูครับ สนุกเลย สนุกเลย นี่ ครับผม <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคู่นี้อะไรเนี่ยฮะไอ้คู่นี้อะไรเนี่ยไอ้คู่นี้อะไรเนี่ย <laughs> ขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่อง ขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆมามองความน่ารักของน้องๆแล้วสวัสดีครับหลับฝันดีนะครับผมคืนนี้ สวัสดีครับ